Bounce.
นะครับวันนี้อยู่กับรายการ Experiment Z E-Spot Thailand นะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ก็มันมีเซิร์ฟหนึ่งครับของคุณฟิลเกมเมอร์ทีเฮดนะครับ ที่เขาเปิดเซิร์ฟมาตลอดครับ แต่ว่าไม่มีใครเข้า ตอนแรกผมก็เข้าแล้วก็มี GM คนหนึ่งเข้าครับ แล้วก็เข้ามาเรื่อยๆ ก็ตอนนี้ยังสร้างไม่เสร็จนะครับ ยังสร้างไม่เสร็จ
เดี๋ยวนั้น ไม่ขยับวะ
ยังทุบก็ไม่ได้ครับ
เกียไม่ได้ใส่ทาน และนี่คือความรู้สึกเวลาทักทายกันเมื่อเจอเพื่อนที่ไม่ค่อยสนิทผู้ชาย
ก็ขอ GM เอานะครับ
โย่ไงเพื่อน ไปกินข้าวกลางวันด้วยกันเปล่าเอาไปดิผู้หญิง
นะครับ
วันนี้ขณะนี้นักข่าวของเราอยู่ที่เกิดเหตุนะครับสวัสดีครับโลแกน
ตอนนี้ยังไม่มีอะไรครับถ้าใครอยากจะเป็นแอดมินก็อัดคลิปลงครับ นะ ผมแนะนำเพียงแค่นี้นะครับ
จะเปลี่ยนเพลงไหมฮะกำลังเปลี่ยนพอดีเลย
คือว่า